แม่งมาได้เสกโนบาทนี่ ไอ้ หลามปลาอันดุกสู้กินแน่นี่สูบปลาเหมือนกันได้ปลาดุก หลามปลาดุกครับพี่ ได้ปลาดุกมา4 ตัว หลามสู้กินนะเด้อ ได้ปะสาหลามปลาดุกซื่อๆมันสิไปยากอีหยัง โอเคโอเค กำลังหิวข้าวพอดีไปคั่วปลามาไป สิหลามสู้กิน เร็วหิวข้าว ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพี่หมูลำพันชาดกับผมมื้อนี้ เพิ่นได้ปลาดุกมาครับ สูบปลาว่าซั่น เดี๋ยวผมเสี่ยวมาหลามครับพี่น้องหลามใส่บังไม้ไผ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับพี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องทางช่อง YouTube ครับ Facebook แล้วก็ TikTok พี่หมูลำพันชาดครับผม ฝากให้ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกัน ปลากับคั่วบังขางไว้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาตำเครื่องกันครับ สำหรับเครื่องในการหลามปลาก็สิมี ตะไคร้ครับ ข่า ใบบักกูดครับ หอมแดง กระเทียมครับ ผักอีตูครับ ผมจะใส่ใบกะเพรานำเลยพี่น้อง แล้วก็ หอมรวมครับผม เนี่ย สั้นเบิดพริกแห้งพริกแห้ง เราก็สิมาตำเครื่องแล้วครับพี่น้องบัดนี้ ตะไคร้ครับ หอมแดง ข่า พริกแห้ง กระเทียมครับ ตำแบบฟ้าๆเลยพี่น้องฟ้าครึ้มมากฝนสิตกไหม โอเคแล้วครับพี่น้อง หยาบ ครับเราก็เอาวัตถุดิบทุกอย่างที่เรา เตรียมไว้เมื่อกี้นะครับ เอามาลง คลุกเข้ากับปลาด้วยครับปรุงเครื่องด้วย น้ำปลาแดก ชูรสแล้วก็น้ำปลาครับ แค่นั้นแหละครับพี่น้องเดี๋ยวไปเตรียมบังไม้ไผ่ไว้ครับ ฝนสิตกแล้วกดท้าย ลืมกดท้ายสนุก มาเบิ่งกันครับพี่น้อง เป็นแรงแบบนี้ ได้แล้วครับพี่น้องสองบังครับ ครับพี่น้องครับที่นี่เขาเสียว ปลาลงใส่บังไม้ไผ่ด้วยครับ ทางหางมันลงครับยามเทออกนี่ออกง่าย ใส่บังละสองตัว แล้วก็เอาเครื่องลงครับ เดี๋ยวเราก็สิเอาใบตองมาปิดปากมันด้วยครับพี่น้อง เครื่องไหลก็ปาก ปากคือคึมกับคงบโดนครับ ใบตองกล้วยครับพี่น้อง ปิดปากกระบอกไปครับ เดี๋ยวเราก็สิไปดังไฟแล้วไปหลามกันครับ สงฝ่ารู้ไหมอย่างเดียว ฝ่ามืดอึมครึมครึมมาพี่น้องฝนจะตกครับ เฮ้ยดังไฟข้างในอยู่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันตอนหลามครับพี่น้อง อู้ ครับเขาก็เอา บังไม้ไฟมาใส่ไฟเลยครับพี่น้อง โอ้ มันตั้งๆสั้นๆเลยครับ ประมาณ15 นาทีครับพี่น้อง จังมาหมุนทางอีกทางหนึ่งมันเข้าไป จริงๆความร้อนในบั้งไม้ไผ่มันก็สิเป็นคล้ายๆการหมกแหละครับพี่น้อง แต่ว่า มันเปื่อยมันแสบมันหอม นะครับ การหลาม ข้อดีของการหลามใส่บั้งไม้ไผ่คือมันจะมีกลิ่นหอมของ ไม้ไผ่นำครับพี่น้องคือบั้งข้าวหลามนี่ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนแล้วกัน แดดๆอยู่ซื่อๆกับเถื่อนลงมาพี่น้องเอ้ย มืดอึมครึมครับ มาเฮ็ดในโฮมนี่แล้วครับพี่น้อง บ่ทันสุกอยู่ครับ เอากรอกน้ำลงหน่อย เอ้ย กันพี่น้องเบิ่งลมครับ ฮ้อน ใส่ละปลาดุกไป โอ้ เอาลงมาทำไมพ่อ ทำไมคุณไม่ลง อึบ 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 ลงมาละ ลงมา ไหม้ติ เชือบ โอ้ ไหม้ข้างล่างครับพี่น้อง ชึบ กะเลี้ยงเป็นโตงามนะแม่ โอ้ บีบน้ำฟ้า เฝ้าน้ำฝนครับพี่น้อง หลามปลาดุกครับ